ก็มองว่ามันก็ไม่เกิดการผนึกกำลังหลักๆส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นโยบาย เข้ารอบใหม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็อาจจะไม่ได้อยู่ ตรงนี้เดี๋ยวก็
แก้ไขหรือไม่อย่างไรนะครับ เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการให้พิจารณา ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง กิจกรรมผลการดำเนินงาน แต่ละแผนรวมทั้งหมด สามร้อยสี่ ราย สามร้อยสิบสี่ คนนะครับไอซ์ สี่สิบแปดจุดห้าหก กรัม สองถุง กัญชาแห้งนะครับ สิบ ราย แล้วก็มีข้อมูลของผู้ต้องขังพ้นโทษนะครับ สองอำเภอนะครับ มี สิบสอง อำเภอ แล้วก็มีที่อำเภอที่ซ้ำ
ไม่มีก็ขอให้ใช้เป็นข้อมูล นะ
ยาเสพติดก็มีกิจกรรมดังนี้นะครับกิจกรรมที่หนึ่งได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับโดยมีกิจกรรมดังนี้นะครับก็คือเพื่อปลุกจิตสำนึกให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา การอบรมมอบหมายภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติดในเด็กกลุ่มเสี่ยงม หนึ่งถึงม หก ก็ได้ดำเนินการไปแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แห่งนะครับ
นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง กิจกรรม
ทุกระบบนะครับเป้าหมาย ห้าพันเก้าร้อย
สนับสนุนมีเป้าหมายหนึ่งราย ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการครับ เป้าหมายที่